สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข่อยเห็นเห็ด ข่อยเห็นเห็ด <laughs> แต่ว่าบ่งามดอกเด้อพี่น้อง เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่สวยเลย เอาเขาตั้งไว้หม่องเก่า ข่อยลืมถ่ายรูป <laughs> เก็บใส่ถุงย่างเล่น โอ้ย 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 ได้สองดอก เอ้า ก็มีแค่สองดอก ย่างหาเลาะเบิ่งนำหมู่นี่เด้ ถ้ามันเกิดพี่น้อง ข่อยคือบ่เห็นละบาด Såg du någonting? อิหยังวะ ไม่เห็นสองดอกเท่านั้นติ สิบ่ละควิดจั่งใด จากเข้าป่าหาเห็ดได้ไม่กี่ดอกเลยพี่น้อง ได้มาสองดอก มาดู <laughs> อันนี้คือ เขาเรียกอะไร ฟักทองแต่ละสายพันธุ์บ่ แต่ละสายพันธุ์บ่พี่น้อง มันคืออะไรจ๊ะ เบิ่ง ราคาห้าชิ้นต่อ 55 <laughs> Pappa bara, det här pumpa eller?
Ja, bara för att göra fint i huset liksom.
ฮะ
Bara för att dekorera.
Är det här riktigt eller? Man ser ut som plast.
Det är plast.
ฮะ
Det är plast eller?
Nej, den är inte plast. Det här är riktigt.
Nej.
Ja.
Nej, det kan inte vara. Nej. Det är för att göra, hänga upp hemma.
<laughs> เอ้า มันของปลอมซะบ่ ไม่ใช่ ทำไมมันของ โอ้ย มันเป็นของปลอมอยู่บ่พี่น้อง <laughs> หลายหายเด้อพุ่นล่ะ พวกนี้ เครื่องประดับประดาตกแต่งบ้าน หลายขนาดพี่น้องเอ้ย <sighs> เบิ่งต้นไม้ปลอมหมู่น่ะ กระถางดอกไม้ โอ้ย ข้างนอกอีฉันก็มักอยู่ค่ะ แต่ข้างในอีฉันไม่ถนัดเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย ร้าน โอ้ย โคมไฟ หลายแบบหลายสไตล์ ย่างเบิ่งของก่อนเด้อพี่น้อง สนอ เอ้ย จักหน่อยฮาโลวีนบ่พี่น้อง เขาคือจัดฮาโลวีนแล้วพุ้นล่ะ <laughs> สามีว่าเธอกล้าเข้าไปในนี่บ่ ว่าซั่นว่า เบิ่งดูดู โอ้ย มันเล็ดสิ มันน่ากลัวไหมจ๊ะ อันนี้คืออะไรนี่พี่น้อง <laughs> ข้าวของตกแต่งฮาโลวีนนั่นนี่พี่น้องเห็นปะ โอ้โห ชุดอะไรนี่ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จักหน่อยฮาโลวีนว่าซั่นนะ อื้อหือ มีโรบอทด้วย ของเล่นเยอะแยะเลยพี่น้องจ้า มันก็เครื่องตกแต่งเขาก็เยอะเนาะพี่น้อง แต่ละฤดูกาลเขาจะมีโน่นนี่นั่นเนาะ โอ้ย สวยงามตามระเบียบ ฝนตกเบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝนตกคักแน่เอ้ย น้ำก็เต็มอาญะ เบิ่งผักแพวก็งามเด้ ฝนตกไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้ะ ส่องหน้าต่างพะวอพะวอ ใบไม้ก็รวมร่วงโลนปลิวว่อนเลยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งบักอึข้อย ยังบ่ทันได้เก็บนะ วันสองวันค่อยคงเก็บแล้ว เพราะว่าอากาศตอนกลางคืนติดลบนะพี่น้องเอ๋ย เบิ่ง เบิ่งโพน โพนข่อยแหม ตอนนี้เปียกแฉะไปหมดเลย ข้าวโพดก็คือ มันเป็นฝักอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีอันนั้น บ่มีอันนั้นให้กิน บักอึนี่ก็เหลือหลายลูกอยู่นะจ๊ะ ไปเดินซื้อของวันนี้เห็นบักอึหลายสายพันธุ์ น้อยๆ หน่วยใหญ่เต็มทีบเลยพี่น้อง แล้วก็เราของเรา เราก็จะไปเก็บ โอ๊ย โอ๊ย ไม่เบิ่งซื่อๆ พี่น้อง ค่อยเอามาให้ดูเฉยๆ เนี่ย ของค่อยก็มีนะบักอึ เฮ้ย ค่อยหนาวพี่น้อง ค่อยหนาว หนาวเด้นี่ เฮ้ย ปิดประตูดีกว่า ปิด โพนบักอึบักหยังค่อยก็พุ้นละจ้ะ เดี๋ยวค่อยจะไปเก็บ ให้มันโพ่นขึ้นไป ตอนนี้ก็ขี้ตมเต็มเลยละพี่น้อง มันเป็นดินที่มันเป็นขี้เลนติดรองเท้าพี่น้อง เวลาขึ้นไปเนาะ นี่แหละบรรยากาศวันนี้ดู ใบไม้ก็เหลือง เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้า อีก 2-3 วันกลางคืนติดลบ เราต้องรีบเก็บพืชผักที่ยังเหลืออยู่เนาะพี่น้อง นะ บักอึก็เหลือหลายหน่วยอยู่ ตอนแรกมันไม่แก่นะ มันมีแต่ลูกอ่อนๆ มันเพิ่งเป็นนะเนาะพี่น้อง ก็ยังไม่อยากจะเก็บ แต่ก็ต้องเก็บได้บัดทีนี้เด้อ เพราะว่ามันติดลบ คือมันจะลวกได้บัดนี้ มันลวก ผิวมันลวก มันก็เก็บไว้ไม่ได้นานนะ มันก็เน่าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เข้าป่า อยากหาเห็ดอยู่ ต้นคลิปก็ได้เห็ดมาสองดอกอยู่ ก็คงไม่ได้ทำอะไร คลิปนี้ก็ไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า